พามาชมบรรยากาศช่วงเช้ากันหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูเนาะว่าช่วงฤดูหนาวอ่ะพี่ๆที่ปลูกไม้ด่างนะคะ ต้องเจอกันในกรณีที่เราเลี้ยงผ่านสแลนธรรมดา และน้ำค้างบนใบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูค่ะพี่เก
อ่าเนาะในธรรมชาติฤดูหนาวก็จะมีน้ำค้างเนาะแล้วก็มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลี้ยงไม้เหมือนกันที่เราจะเจออ่าตัว อ่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้จากสภาวะน้ำค้างนะครับ
อืม ใบจะช้ำง่ายนะ
อ่ะ ใครที่เลี้ยงในลักษณะที่ผ่านสแลนโดนฝนน้ำค้างลงได้นะครับสังเกตเลยช่วงเช้าเห็นไหม
ขอชมหน่อย
น้ำค้างจับใบช้ำเลยเห็นไหมครับผมอ่าลักษณะที่น้ำค้างเขาก็จะเป็นเหมือนละอองฝนเล็กๆบางๆที่เรามองไม่เห็นเนาะก็คือค่อยๆค่อยๆตกลงมาแล้วก็จับที่ใบเนาะ
นี่ โอ้โห เมดูซ่าฉันยังไม่รอดเลยเหรอเนี่ย เมดูซ่านี่ยังมาอยู่ใต้สแลนเลยเหรอไอ้ใต้สแลนอย่างเดียวเลยเหรออ่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม้ที่
อ่า อ่ะ อยู่ในหลังคาพลาสติกที่มีหลังคาคลุมเนาะอ่ะสังเกตนะครับจริงๆก็จะมีบ้างแต่ก็จะบางกว่าเนาะเห็นไหมครับอ่ะตัวนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยก็คือจะมีแค่
เออ อืม
คือความชื้นที่สัมผัสที่ใบเนี่ยก็จะน้อยกว่าแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการช้ำน้ำได้ได้ยากกว่าเนาะในในฤดูหนาวเนาะ
อืมจะถามว่าช้ำไหมก็มีโอกาสช้ำนะคะ
ก็มีโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นอ่าบางทีถ้าจริงๆการจะป้องกันน้ำค้างในฤดูหนาวเนี่ยหลังคาพลาสติกหรือว่าหลังคาใสเนี่ยก็ช่วยได้เนาะก็จะทำให้การดูแลไม้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าจริงๆ
อืม ง่ายขึ้น
อ่าตัวปัญหาของน้ำค้างนี่มันก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะเรื่องของราน้ำค้างอะไรได้เหมือนกันเนาะอ่านั่นแหละครับ
อืมอย่าลืมฉีดนะ อย่าลืมฉีด
อ่าแล้วสำคัญคือจริงๆการดูแลพี่ๆถามว่าอ่าเรื่องของยาเชื้อราเนี่ยอ่าต้องต้องฉีดป้องกันไหมอะไรไหมจริงๆมันเป็นการสิ่งที่ต้องทำประจำทุกสัปดาห์ทุกทุกรอบอยู่แล้วเนาะอ่าอ่าอย่างไตรโคเดอร์มาที่สวนก็จะใช้ทุกสัปดาห์เนาะและถ้าใครใช้ยาเนี่ยก็ต้องดูตามรอบของยานั้นๆนะครับมีการสลับใช้เนาะและแล้วแต่ถนัดเนาะเพราะฉะนั้นอ่าเรื่องของการดูแลประจำสัปดาห์ก็ยังต้องทำอยู่ตลอดเนาะโอเค
ห้ามลืมเลย ต่อเนื่องต่อเนื่อง